ผมมี punish อยู่นะครับ แล้วลูเมียน่าจะคิดว่าตัวเองไม่ตายเจอผมกด ulti สวนเรียบร้อยครับทุกคนนี่เองบัตเตอร์ไฟมาดิครับ มาดิครับบัตเตอร์ไฟมาดิครับโอ้โห โดนรอบสุดท้ายเกือบแตกนะยังไงนกกระจิบนกกระจิบนกกระจิบจังหวะนี้ยังไงฉีอยากจะลองดวลหรือเปล่าผมมี punish นะครับ2ที3ที4ที5ทีแล้วแถมนกกระจิบไปอีกเพื่อนอยากลอง damage ไหมเอากระโดดไปแล้วอย่างนี้ก็โดนดิครับมาทีมาดิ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 เรียงหน้ากันเข้ามามาดิมาดิครับตอนนี้ก็รอดูนะครับจะมีใครเล่นลิกเตอร์มาลิกเตอร์มาเรียบร้อยครับ2ทีบัตร่วงแต่ฝั่งตรงข้ามพยายามจะปิดยังไงมาดิครับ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 หายใครที่กำลังมองหา ID นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า 200 ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น TP7 ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย 24pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย 100% ใช้เพียงแค่ UID และใครที่จะเติม ROV ไปที่โปรไฟล์แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ID แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม ROV ได้แล้วกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เนี่ยวันที่ 15 นะครับผม ROV เนี่ยได้มี patch ใหม่มานะ และตัวที่ buff มาคิวกอดนะครับคิวกอดเนี่ยได้รับการ buff ก็คือถ้าเราตี monster ป้อมหรือว่าคิวฮีโร่เนี่ยเราก็จะได้ stack นะครับแล้ว stack พวกนั้นเนี่ยมันจะไปบวกเป็นพลังโจมตีนะ มันเลยทำให้คิวกอด patch นี้เนี่ยมันโหดขึ้นนะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปดู rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมที่จะเล่นต่อไปนะ item ผมก็จะใช้เป็นเซตนี้นะครับเราจะเอาคิวกอดเข้าป่านะเพราะว่าคิดว่าคิวกอดเนี่ยเข้าป่าแล้วน่าจะได้ creep ป่าแล้วก็ gank lane เร็วนะครับผมเผลอๆได้ป้อมเยอะด้วยมันก็จะบวก passive ของเราเข้าไปอีกนะครับสำหรับพลังแฝงเราก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับผมเป็นนกกระจิบนะแล้วก็สีเหลืองนี่ก็จะเป็นเน้นแรงเลยนะครับผมสีแดงนี่ก็ตามที่เห็นเลยนะครับแล้วก็ rune เนี่ยผมจะใช้เป็น Rampage นะครับผมเพราะว่าเราจะเน้นแรงนะเกมนี้แล้วก็สีม่วงใช้เป็นสปิริตนะครับผมส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw นะครับ rune item พลังแฝงก็ใช้เซตนี้เลยแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือ spell นะครับเราจะใช้เป็น Punish นะครับป้าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเดินเกมกันนะครับผมว่าผมเนี่ยจะเดินเกมยังไงนะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็มาเริ่มเป็นฟาร์ม buff ฟ้าไปก่อนนะครับผมจริงๆเกมนี้เนี่ยเราสามารถจบเลนไหนก็ได้นะแต่ส่วนตัวแล้วผมชอบจบเลน off มากกว่านะครับเพราะว่าเราจะได้พา offlane เนี่ยมาเล่นตรงมังกรนะครับทุกคนจะสังเกตเห็นว่าถ้าผมตี creep ตายเนี่ยเราก็จะได้ stack นะเดี๋ยวรอดูนะถ้าผมตี creep ตัวนี้ตายนี่เห็นไหมถ้าเราตี creep ตัวนี้ตายเราก็ได้ stack ถ้าตีฮีโร่เราจะได้8 stack นะครับถ้าตีป้อมได้8 stack แล้วก็ถ้าตี monster ป่าหรือว่า creep lane เนี่ยเราจะได้ตัวละ1 stack นะครับ stack ตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือมันเอามาบวกเป็นพลังโจมตีนะยิ่ง late game ความโหดของคิวกอดก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับยิ่ง stack เยอะเท่าไหร่เราก็จะโหดขึ้นเท่านั้นนะไม่มีจำกัด stack นะครับว่า มันจะตันเท่าไหร่นะ ตรงนี้เนี่ยใครที่เป็น main คิวกอดอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะยิ้มแฉ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมก่อนตอนนี้เนี่ยเราฟาร์มเสร็จละ ฟาร์ม buff แดงเสร็จแล้วนะครับเราก็แค่รอ gank เลนล่างนะ เราจะออกเป็นรองเท้าเกาะนะครับ เพราะว่า ulti ของคิวกอดเนี่ยมันต้านซีซีได้อยู่แล้วจังหวะนี้ offlane เล่นเราก็จะมาเติมนะ แต่ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็จะพยายามเคลียร์ creep ให้เยอะที่สุดนะ เพื่อที่จะเอา stack นั่นเองนะครับ แต่เราเนี่ยล้าน creep ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้สัก stack เลย แต่จังหวะนี้สวยครับ offlane เราเข้าไปทุบฉี่คาป้อมนะ ตอนนี้เนี่ยเลนล่างเราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะเคลียร์เสร็จแล้วก็ไปเล่นตรงมังกรนะ ตอนนี้เราก็จะรีบไปหามังกรเลยนะครับ ยิ่งเราได้มังกรมาเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มเร็วขึ้นนะ เราก็จะโหดเร็วขึ้นนะครับ จังหวะนี้ลูเมียโซนะ เราก็จะลองดูนะครับแต่จังหวะนี้บัตมาไม่พอโดนลิกเตอร์ดักนะครับ
สวัสดีครับ
มุมนี้เนี่ยผมเดินประมาทเองนะ ไม่ได้นึกถึงลิกเตอร์นะครับ เปิดมาเนี่ยเราก็ไม่สวยเลย พอเกิดมาแล้วเราก็รีบมากัน buff ฟ้านะแล้วบัตเนี่ยเหมือนจะไหลยาวเลยยังไง เราก็มาช่วยเพื่อนนะครับ ขอได้ไหม สวยครับได้บัตมาเราพยายามจะไปเอาลูเมียนะ แต่ตามไม่ทันแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายเป็นลิกเตอร์ จังหวะนี้เนี่ยวัดใจเลยนะ ไหวไหมไหวไหมมาดิลิกเตอร์จะไปไหน โอเค ได้ลิกเตอร์ไปนะครับ ทุกคนสังเกตดูตรง stack ใต้เท้าเรานะ stack เราตอนนี้เนี่ย22 แล้วนะครับ บวกพลังโจมตีมาแล้ว 22 ตอนนี้ก็ชิลเลย ได้พลังโจมตีมาฟรีๆนะตอนนี้เราก็ฟาร์มเอาพลังโจมตีก่อนนะ ที่จริงเนี่ยถ้าเรามีเวลาเนี่ยสามารถไปแท็ก creep เลนได้นะ เอา creep เลนเยอะๆก็ได้นะครับ แล้วกลับมาเข้าป่าต่อ แต่ผมเนี่ยมีความเกรงใจเพื่อนนิดนึง ไม่อยากไปแบบเอา creep เพื่อนไปหมดนะ เดี๋ยวเพื่อนเนี่ยจะบ่นนะครับ เราเอา creep แค่ของเราเนี่ยก็พอละ แล้วก็ นอกนั้นก็ไปเอา kill ไปเอาป้อมนะ ตอนนี้ก็วน timing ก่อนนะครับสำคัญเลยเวลาเราเล่นป่าเนี่ยพยายามอย่าให้ creep เนี่ยยืนอยู่นานนะ ไม่อย่างนั้นเราจะฟาร์มช้านะครับแล้วตอนนี้เลนล่างบัตกับไบรอนดวลกันอยู่ เราก็จะมาเป็นตัวเสริมนะ มาดิบัตยังไงไม่ทันนะครับ บัต skill 1ไปก่อน แต่ดูเหมือนเพื่อนเราจะเอาสุด โอเคไบรอนได้คาป้อมนะ ตอนนี้เราก็จะพยายามโฟกัสป้อมนะ ทุกคนดู stack ไว้นะครับ เห็นไหมพอเราได้ป้อม stack เราก็เพิ่ม เราก็ได้พลังโจมตีมาแบบชิวๆเลย แต่จังหวะนี้ฉี่มายังไง คนเราเยอะกว่าไหวไหม เราหันสวนเลยนะครับ เรามี skill 2ดูดเลือด แต่ลูเมียซีซีขัดเรานะ เราไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ปล่อยให้เพื่อนเนี่ยเล่นไป เราฟาร์มหาเลือดต่อเลย ฟาร์มหาเลือด ฟาร์มหาพลังโจมตีนะ ตอนนี้ผมได้โซลิเวอร์แล้วนะครับ เราก็จะขึ้นเป็นทารอนต่อ เราจะเอามาตีดูดเลือดด้วย แล้วก็เอาความเร็วของการโจมตีด้วยนะครับ ทารอน ตอนนี้ก็เข้าป่าฟาร์มเหมือนเดิมนะ หาเลือดวน timing ครับ หาเลือดหาพลังโจมตีนะตอนนี้เราได้พลังโจมตีมาฟรีๆก็41แล้วนะนี้ขนาดผมไม่ค่อยได้ creep เลนนะครับถ้าผมได้ creep เลนเนี่ยน่าจะดีดไป50เลยนะ stack 50เนี่ยถ้าเทียบเท่ากับ item ก็ประมาณโบเคนครึ่งชิ้นเลยนะ ถ้าเทียบเท่ากับเงินที่ซื้อ item เนี่ยก็ประมาณ500เลยนะตอนนี้เลนบนเนี่ยเหมือนจะมี fight นะครับเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็ไปเติมเพื่อนเลยยิ่งเราได้ kill เยอะยิ่งแรงนะจังหวะนี้เราก็พยายามโฟกัสข้างหลังก่อนนะยังไงลิกเตอร์จะไปไหนโอ้โหตามลิกเตอร์ไม่ทันนะครับเราก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายเป็นโฟกัสบัตนะสวยครับได้บัตไป ยังไงต่อไหมโอเคไม่น่ามีอะไรแล้วนะ พยายามเคลียร์ creep ก่อนนะครับอ้าวยังไงลิกเตอร์เหมือนจะหิวอะไรไม่รู้นะจังหวะนี้ ตอนแรกนึกว่าออกไปแล้วนะครับ และลูเมียจังหวะนี้เลือดเหลือนิดเดียวนะเลือดเราเนี่ยเหลือเต็มนะครับเราก็พยายามมาปิดเลยจังหวะนี้ไม่น่ารอดนะสวยครับได้ลูเมียไปอีก1 kill ตอนนี้เนี่ยทุกคนดู stack ผมเด้งไป62แล้วนะครับตอนนี้ก็เทียบเท่ากับโบเคนครึ่งชิ้นนะพลังโจมตีเพียวๆอ่ะ62นะครับ buff มานี้ก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่าจะติด meta หรือเปล่าเนี่ยผมว่าไม่น่าติดนะโดยความที่ตัวมันค่อนข้างช้านะมันมีดีแค่พลังโจมตีนะครับถ้าเทียบเท่ากับพวกฟอร์เรนมูลาดหรือว่ามาจ้าอะไรอย่างนี้เนี่ยปลาไหลยังไม่ไหวนะถ้าจะให้ปลาไหลโหดเนี่ยต้อง buff เยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการเข้ามาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะเอา stack นะเราไม่อยากให้ stack เนี่ยหายไปฟรีๆนะครับ ทุกตัวเนี่ยคือ stack ของเรานะครับ เนี่ย stack แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะ ตรงเลนกลางยังไงผมมี punish อยู่นะครับแล้วลูเมียน่าจะคิดว่าตัวเองไม่ตายเจอผมกด ulti สวนเรียบร้อยครับทุกคนโดนฟาดไป 3-4 ทีนอนกองเลยนะตอนนี้ creep เข้ากลางนะครับเราก็มาป้อมก่อน ทุกป้อมคือ stack แล้วนะท่องไว้นะครับ ตอนนี้ wave ล่างตกนะเราก็ไปดู wave ล่างหน่อยแล้วกันนะครับแต่บัตเตอร์ไฟหายนะได้อยู่ตรงนี้เองบัตเตอร์ไฟมาดิครับ มาดิครับบัตเตอร์ไฟมาดิครับโอ้โห โดนรอบสุดท้ายเกือบแตกนะยังไงนกกระจิบนกกระจิบนกกระจิบสวยครับโดนนกกระจิบไปเรียบร้อยเลยครับบัต stack ผม91แล้วถือว่าขึ้นไวมากนะ stack เราได้ kill ด้วยนะครับได้ป้อมด้วยมันก็ขึ้นไวนะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมกลับมาฟาร์มต่อครับเอา stack อย่างเดียวเลยตอนนี้เนี่ยถ้าจะเอาเราลงเนี่ยเผลอๆต้องมา3นะมา2เผลอๆไม่ไหวนะครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนดวลกัน เรียบร้อยครับเข้าไปลัดคิวแบบหน้าด้านๆเลยจังหวะนี้พอไม่มีอะไรให้ทำแล้วเราก็มามังกรต่อนะ เกมนำแล้วก็ทำให้มันนำไปอีกนะครับ ที่จริงมังกรเนี่ยได้ stack นะแต่จังหวะนี้เนี่ยผมลาดมังกรไม่ได้นะครับแล้วโจ๊กเกอร์โผล่บน ulti ไปแล้วอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วนะครับ มาดิครับมาดิครับเรียบร้อยครับโจ๊กเกอร์โดนฟาดร้องไห้แน่นอนจังหวะนี้ ตอนนี้ก็พยายามจะเล่นเลนบนต่อนะ ขอ buff ฟ้าได้ไหมโอ้โหไม่ใช่ buff ฟ้าดิขอ buff แดงได้ไหม คิดก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่ออกเฮียวกะเนี่ย buff แดงสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราจะตามไม่ทันนะแต่มาดูจังหวะนี้ก่อนตรงกลางมีไฟฝั่งตรงข้ามหิวกาลีอย่างนี้เนี่ยเราปิดได้นะ โอ้โหแต่จังหวะนี้เนี่ยฉีดักก่อนนะครับแต่เราไม่กลัวอยู่แล้วมาดิฉีมาดิมาดิครับให้มันรู้รุ่นหน่อยเว้ยว่าใครตัว buff อะ คิวกอดนะครับคิวกอด ตอนนี้ลิกเตอร์ยังไง หนีไปทางไหนครับตอนนี้เนี่ยฮีโร่ได้ล้อมไว้หมดแล้วนะ ลิกเตอร์หนีไปทางนู้นนะเสียดายครับไม่วิ่งมาหาเราแต่ตรงนู้นก็มีฮายานะรอดหรือเปล่าออกมาทางนี้ไหมเราก็รอดักอยู่โอ้โหลิกเตอร์เนี่ยพยายามจะสวนฮายานะแต่ฮายารู้ทันนะครับ ไม่ได้กินฮายานะ ตอนนี้เนี่ยเราไม่มีอะไรให้ทำละเราก็มาเคลียร์ creep แล้วก็พยายามเอา dark ให้เพื่อนนะ wave creep เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับเลนล่างเราดันต่อไม่ได้ละ เวลาเกมเรานำเนี่ยพยายามเอา dark นะครับช่วง8นาทีนะช่วง4นาทีเนี่ยมังกรจะดีกว่าแต่ช่วง8นาทีเนี่ย dark จะดีกว่านะครับ ตอนนี้เราได้ dark แล้วเราก็มาดันเลนล่างต่อเลย wave บนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปนะเราจะปล่อยให้ dark เนี่ยดันแทนนะครับ ตอนนี้ตรงกลางโอเคไม่ได้มี fight อะไรนะครับถ้ามี fight เราก็ต้องรีบไปเลย ตอนนี้เนี่ย เราก็เน้นเอา stack ก่อนนะ stack ผมก็124แล้วก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ จังหวะนี้ยังไงมาดิครับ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  มาดิครับโอ้โห โจ๊กเกอร์โดนไป2ทีเมื่อกี้เกือบร่วงนะผมว่าผู้เล่นโจ๊กเกอร์เนี่ยน่าจะมีตกใจบ้างแต่จังหวะเมื่อกี้ขนาดผมยังตกใจนะ ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้นะครับแล้วจังหวะนี้ยังไงฉีอยากจะลองดวลหรือเปล่าผมมี panic นะครับ2ที3ที4ที5ทีแล้วแถมนกกระจิบไปอีกเรียบร้อยครับฉี ยืนเล่นกับปลาไหลนี่คือแป๊บๆเนี่ยเลือดร่วงไปหมดเลยนะ ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะดวลกับปลาไหลตรงๆก็โดนดิครับจังหวะนี้ยังไงบัสแต่มีลูเมียนะถ้าไม่มีลูเมียเนี่ยผมซัดหน้าแล้วนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ทำ wave ล่างก่อนโอเคได้ wave ล่างไปเฮ้ยเพื่อนขอ buff ฟ้าดิ ขอ buff ฟ้าเพื่อนโอ้โหแต่กาลีไม่ยอมว่ะ แล้วตรงกลางเพื่อนมี fight เทนตายไปนะครับ ตอนนี้เลือดเราไม่ค่อยเต็มนะหาเลือดให้เต็มก่อน ยังไงบัสอยากลอง damage ไหมเพื่อน เพื่อนอยากลอง damage ไหมเอากระโดดไปแล้วอย่างนี้ก็โดนดิครับมาที่มาดิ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 เรียงหน้ากันเข้ามามาดิมาดิครับ หายเพิ่งเกิดไม่ใช่หรอครับฉีตอนนี้เนี่ย damage เราโคตรเวอร์นะทุกคนพลังโจมตีฟรีๆเนี่ย150นะครับแล้วก็ item เราเนี่ยโคตรแรงนะเราเล่นเป็น full damage นะครับใครที่ยืนตีกับเราแป๊บๆเนี่ยแล้วไม่ดูเลือดตัวเองเนี่ยเป็นลมนะครับเป็นลมโดยไม่รู้ตัวนะแล้วจังหวะนี้ยังไงตรงเลนกลางมีไฟไหมโอ้โหเทนถามปลาไหล buff อะไรมาหรอ เพื่อนถึงกับถามนะครับผมว่าปลาไหลเนี่ย buff อะไรมามันแรงซะเหลือเกินนะ แต่ตอนนี้เราก็โฟกัสเกมก่อน ตรงกลางยังไงบัตเตอร์ไฟเหมือนพยายามจะปิดนะมาดิครับบัต ปิดเพื่อนผมทีผมอยากปิดเองว่ะ โอ้โหแต่จังหวะนี้ฉี่มานะแล้วผมเนี่ยโดนเยอะเกินไม่อยากเล่นเยอะว่าจังหวะนี้ คือเมื่อกี้เนี่ยเรารับ skill เยอะไปหน่อยนะครับเลยไม่อยากเล่นต่อนะ จังหวะนี้ก็ต้องยอมออกก่อนนะครับเรามาเอามังกรให้เพื่อนก่อนละกันแล้วตรงกลางเพื่อนเหมือนจะเล่นต่อนะ แต่ผมไม่ได้สนใจนะครับเราขอหาเลือดก่อนละกันตอนนี้เรารอ ulti cooldown เสร็จค่อยไปเล่นกับเพื่อนต่อนะ ตรงเลนกลางบัตเตอร์ไฟมาดิครับเมื่อกี้เองทำใครวะเรียบร้อยครับบัตเตอร์ไฟหายไปแต่เสียดาย เราไม่ได้ kill นะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคน เพื่อนเราได้ kill ก็โอเค และเทนอะไรเนี่ยเทนไม่รู้เรื่องหรอว่าปลาไหลมัน buff ตีแรงมาเพื่อน พวกนี้เนี่ยเขาไม่อ่าน patch นะ patch ใหม่เข้านี้ไม่อ่านเลยนะครับเล่นแต่เกม patch up เล่นเกม patch up เล่นเกมนะ ถ้าอยากรู้อะไรก็ต้องไปอ่านบ้างนะจ๊ะ เพราะว่าแต่ละ patch เนี่ยมันส่งผลต่อการเล่นนะถ้าเราไม่รู้เลยเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบฝั่งตรงข้ามนะครับผมเนี่ย patch ใหม่มาเนี่ยต้องรีบอ่านเลยนะ เราจะได้รู้ทันนะครับ การที่เราไม่อ่าน patch เนี่ยจะทำให้บางทีเนี่ย มันจะมีจุดปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะเราอาจจะตามไม่ทันอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดู fight ก่อนโจ๊กโจ๊กยังไงผมพยายามจะเอาโจ๊กโจ๊กเจอหน้าเราเนี่ยวิ่งแจ้นเลยนะวิ่งแบบไม่มีเกียร์ถอยเลยนะ จังหวะนี้ยังไงบัตเตอร์ไฟเอาต่อมาดิครับบัตเตอร์ไฟ มาดิครับโอ้โหใครเจอหน้าเราก็วิ่งหนีหมดว่ะทุกคนตอนนี้ ไม่มีใครกล้าดวลกับเราเลยนะ ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยโดนไปหลายทีก็คือเกือบร่วงกันทุกคนนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับแล้วก็กลับมาเอา dark ก่อน ตอนนี้เนี่ยเริ่มไม่มีคนรักผมแล้วว่ะ เพราะว่ามีแต่คนหนีผมนะตอนนี้ใครเจอหน้าเราก็หนีใครเจอหน้าเราก็หนีนะวิ่งตามใครก็ไม่มีใครสนใจนะครับตอนนี้แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็จะวิ่งตามไปใหม่นะครับตอนนี้ขอเอา buff แดงก่อนเอา buff แดงมาเพื่อวิ่งตามให้ทันนะเราไม่มี buff แดงนะครับเราวิ่งตามไม่ทันนะ ถ้าใครอยากวิ่งตามทันเนี่ยพยายามออกเฮลกะนะครับมันก็จะได้เรื่องตีแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด slow นะจะทำให้เราเนี่ยจ่าย damage ง่ายขึ้นนะตอนนี้เราปล่อย dark บนรอเล่นล่างเลย ขอ buff ฟ้าได้ไหมโอเครอบนี้ลาด buff ฟ้าเพื่อนมาได้นะครับ ยังไงฉีมาดิครับ มาดิครับฉี อยากเล่นไหมแต่มันลึกเกินไปว่ะ ขอฟาดหน่อยโอ้โหหนีไปอีกแล้ว ตอนนี้ก็รอดูนะครับจะมีใครเล่นลิกเตอร์มาลิกเตอร์มาเรียบร้อยครับ2ทีบัตร่วงลิกเตอร์ยังไงมาดิครับ ลิกเตอร์ก็เกือบร่วงนะ ฝั่งตรงข้ามตายไปนะครับตอนนี้ skill เราหมดก็ต้องรอก่อน โอ้โห fight นี้อยากเล่นมากเลยอ่ะ fight กันยาวจัด ยังไงมีอะไรต่อไหม ไม่มีแล้วว่ะทุกคนตอนนี้ก็หาเรื่องก่อนมาดิโจ๊กมาดิครับโอ้โหเมื่อกี้โดนฟาดไปทีนึงเกือบนะโจ๊กเมื่อกี้เนี่ยถ้าเรา skill หนึ่งเข้าเนี่ยน่าจะได้โจ๊กนะแต่ผมก็กลัวตัวเองตายด้วยนะครับประเมิน damage ไม่ได้นะ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ตายเลยนะครับตั้งแต่ต้นเกมโดน kill ต้นเกมไปตัวเดียวนอกนั้นเนี่ยเรายืนมายาวเลยนะ ตอนนี้ก็พยายามจะเอาป้อมนะเอา stack ก่อนนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามพยายามจะปิดยังไงมาดิครับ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 หายเอ้า หายไป2ตัวเลยเหรอยืนแป๊บแป๊บหายเลยนะเรียบร้อยครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยลิกเตอร์ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะตายนะ ยังไงบัตโอ้โห2 ที2 ทีเมื่อกี้ถ้ามี3เนี่ยล่วงนะ ตอนนี้เนี่ยแบบโคตร god อะทุกคน damage ฟรีๆ200ดาบแดง1ชิ้นตอนนี้เนี่ยแค่ดาบแดงกับพลังโจมตีของเราเนี่ยปาไป400แล้วนะ ยังไงครับบัตเตอร์ไฟกล้ามาไหมตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือแค่2ตัวนะเรามี5นะครับเล่นต่อได้เลย ตอนนี้ไม่สนใจป้อมสนใจคนก่อนเรียบร้อยครับบัตล่วงนอนไปกองกับพื้นนะก็จบแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นคิวกอด patch ใหม่นะผมมองว่าการปรับคิวกอดรอบนี้เนี่ยทำให้มันโหดขึ้นเยอะนะเพราะว่าถ้าเราเก็บ stack เยอะๆเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับ item 1ชิ้นหรือว่าเกือบ2ชิ้นนะครับอยู่ที่ว่าระยะเกมเนี่ยมันจะยาวนานแค่ไหนนะแต่ถ้าถามว่าติด meta ไหมผมมองว่าน่าจะยังไม่ติด meta นะเพราะว่า skill มันเนี่ยค่อนข้างปิด damage ยากนะถึงแม้ว่า skill 1จะเป็น skill slow นะครับแต่มันก็ยังตามไม่ทันนะมันก็จะมีพวก flicker หรือว่าฮีโร่ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมี skill หนีนะถ้าเทียบกับพวกยีน่าเนี่ยก็จะ burst ชุดเดียวติดใบแล้วก็หายเลยหรือว่าเป็นฟอร์เรนเนี่ยมันก็สามารถยืนค้ำไฟให้เพื่อนหรือว่าจะเป็นการทำ damage ให้เพื่อนฟอร์เรนก็มีครบนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับฉีเนี่ย damage ฉีก็จะเป็น damage ชุดเดียว burst หายกดเลนโหดนะหรือว่าจะเป็นมาจ้านะก็จะดูด damage แล้วก็กดเลนโหดนะครับแต่มาจ้าเนี่ยมันยังยืนให้เพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็ปวดแนวหลังได้หรือว่าจะเล่นสาย damage เนี่ยมันก็แรงมากนะแต่ปลาไหลเนี่ยถ้าเราเน้นไปทาง damage ตัวมันก็จะบางมากนะครับแต่ถ้าเราเน้นไปทาง tank damage มันก็จะไม่เพียงพอนะถ้าไปเล่นสายแท้งกับสาย damage เนี่ยอาจจะพอได้นะครับแต่ผมว่าไม่ติด meta นะเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับผมว่าตัวมันเนี่ยจะติด meta หรือไม่ติดนะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็ลองเม้นต์มานะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ